Lesson 4 Smell เทคนิคการทำเงิน เราทุกคนเกิดมาพร้อมระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อให้ร่างกายเกิดการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็น รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส จากการวิจัยพบว่า การดมช่วยให้เราค้นหาเป้าหมายได้ดีขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว กลับมาก่อน ดมในที่นี้หมายถึงการรู้จังหวะในการหาผู้โดยสารและการทำเงิน วันนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทำเงิน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Incentive หรือโปรโมชั่นประจำสัปดาห์กันก่อน โดยทาง Grab จะกำหนด Incentive มาให้ ถ้าทำได้ตามเป้าจะได้โบนัสประจำสัปดาห์ โดยที่สามารถตรวจสอบข้อมูล Incentive ของแต่ละคนได้ ช่องทางแรกเข้าไปที่หน้าแรกของแอป Grab Driver ในหน้าต่าง Incentive ถ้าอยากรู้ข้อมูลให้เลือกดูข้อมูลที่กำลังดำเนินการอยู่ สามารถเก็บ Incentive ได้ในช่องรายการนี้ รวมไปถึงรายละเอียด Incentive ของแต่ละคน และอย่าลืมอ่านรายละเอียด ทำความเข้าใจเงื่อนไขในการรับ Incentive ถ้าไม่ผ่านเงื่อนไขจะไม่ได้เงิน Incentive ข้อควรระวัง อย่าเก็บ Incentive ในช่องที่สิ้นสุดแล้วโดยเด็ดขาด และช่องทางที่ 2 สามารถตรวจสอบ Incentive ได้ที่ SMS ของ GrabCar หลังจากหมดรอบ Incentive แล้ว จะมีจดหมายแจ้งเข้าทางอีเมล ถ้าหาไม่เจอให้ไปตรวจดูได้ที่อีเมลขยะ เทคนิคต่อไป Higher Price หรือค่าโดยสารสูงกว่าปกติ เป็นการคิดเงินที่ให้ราคาสูงกว่าปกติให้กับคนขับ โดยคำนวณจากสัดส่วนจำนวนผู้โดยสารที่เรียกใช้บริการ กับจำนวนคนขับที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ แนะนำให้เปิด Heat Map และเข้าไปในพื้นที่สีแดง บริเวณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้รับค่าโดยสารสูงกว่าปกติ ยังไม่หมด
Uh-huh.
สุดท้ายต้องหมั่นอัปเดตแอปพลิเคชัน Grab Driver และ Google Map อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมพร้อมรับงานอยู่ตลอดเวลา และเพิ่มความแม่นยำของตำแหน่งในการรับส่งผู้โดยสาร ไม่ยากอย่างที่คิด อยากขับ GrabCar แอดไลน์ @GCTH และอย่าลืมกด Subscribe GrabCar Training